ห้าปลาที่ห้ามปล่อยลงแม่น้ำจากได้บุญจะเปลี่ยนเป็นบาปเอาเด้อ ไปดูกัน ปลาดุก ปลายอดฮิตที่หลายคนนิยมนำมาปล่อยตัวเนี้ยคุณจะรู้หรือไม่ว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อธรรมชาติอย่างคาดไม่ถึงทีเดียวกับเจ้าปลาดุกปลาสายพันธุ์เอเลี่ยนที่เมื่อโตเต็มที่จะมีความแข็งแรงตะกระไม่เลือกหน้ากินล้างผลาญแบบสุดๆการนำไปปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอย่างไม่มีความรู้จะส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำท้องถิ่นในแหล่งน้ำนั้นอย่างแน่นอนเพราะอาหารหลักของเจ้าปลาดุกเนี่ยจะเป็นพวกลูกปลากุ้งหอยปูหรือสัตว์น้ำขนาดเล็กต่างๆทำให้สัตว์น้ำท้องถิ่นบริเวณนั้นลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วส่งผลต่อทรัพยากรธรรมชาติในบริเวณนั้นอย่างมหาศาลแน่นอนฉะนั้นทำบุญคราวหน้าก็เปลี่ยนเป็นน้องปลาตัวอื่นแล้วกันนะ ปลาช่อน ปลาพื้นถิ่นบ้านเราที่หลายคนยังเข้าใจผิดกันอยู่กับเหล่าปลาช่อนที่น้องจะเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ในน้ำนิ่งจำพวกในลำคลองหนองบึงที่มีน้ำไหลไม่แรงมากหรือมีกอหญ้าอยู่ริมตลิ่งการปล่อยน้องลงไปแม่น้ำแบบนี้เหมือนเป็นการปล่อยให้น้องไปตายเพราะปลาช่อนจะว่ายทวนน้ำตลอดเวลาหรือลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วไม่หนีไปไหนเสี่ยงต่อการถูกคนจับไปลงหม้ออีกต่างหากและถึงแม้จะรอดชีวิตไปได้แต่ปลาช่อนก็ชอบกินสัตว์ตัวเล็กๆเป็นอาหารการปล่อยลงแม่น้ำทีละเยอะๆในที่เดียวกันหมดจะทำให้ปลาช่อนไปกินปลาหรือสัตว์ตัวเล็กๆแถวนั้นจนเกลี้ยงแน่นอน ปลาคาร์ฟ ปลาที่มีสีสันสวยงามที่ควรถูกเลี้ยงไว้ในบ่อเก๋ๆโดยน้องจะชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนิ่งและพื้นที่ที่มีออกซิเจนเยอะการปล่อยลงแม่น้ำอาจทำให้น้องไม่สามารถรอดชีวิตได้เพราะน้ำในแม่น้ำขุ่นและไหลเชี่ยวแต่ก็มีกรณีที่หากสามารถปรับตัวได้แล้วแล้วก็เหล่าน้องๆจะกลายเป็นสายพันธุ์รุกรานได้เช่นกันโดยหากสามารถเข้าไปอยู่ในแหล่งน้ำใหม่ได้แล้วเหล่าน้องๆจะเปลี่ยนจากปลากินพืชเป็นปลากินสัตว์ทันทีซึ่งจะเข้าไปสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศและประชากรพื้นถิ่นอย่างปลาขนาดเล็กพืชน้ำและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดเล็กโดยมีรายงานการค้นพบปลาคาร์ฟในแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีขนาดกว่าสองฟุตเลยทีเดียว ปลาชะโด ปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มปลากินเนื้อเป็นอาหารมีนิสัยดุร้ายและหวงถิ่นเป็นอย่างมากการปล่อยน้องลงไปในแม่น้ำจะเป็นการทำลายระบบนิเวศอย่างมหาศาลเนื่องจากปลาชะโดสามารถใหญ่สุดได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรและน้ำหนักกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมทำให้ในปัจจุบันมีสัตว์ในแหล่งน้ำจืดของไทยหลายแห่งถูกคุกคามและทำลายระบบนิเวศจากปลาชะโดอีกทั้งยังเป็นปลาที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีทำให้การมีอยู่ของมันจะส่งให้ปริมาณสัตว์น้ำลดจำนวนลงและระบบนิเวศขาดสมดุลอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ปลานิล ปลาน้ำจืดตามธรรมชาติที่อยู่ในวงเดียวกับปลาหมอสีตัวเนี้ยแอดไม่แนะนำให้ปล่อยลงแม่น้ำเป็นอันขาดทั้งนี้ไม่ใช่เพราะน้องจะไปทำลายระบบนิเวศหรือปริมาณสัตว์น้ำแต่อย่างใดแต่จะเป็นอันตรายต่อตัวน้องเองเนื่องจากปลานิลที่เราเข้าใจว่ามีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยนั้นแท้จริงแล้วมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แม่น้ำไนล์ของทวีปแอฟริกาซึ่งจะพบทั่วไปตามหนองบึงทะเลสาบและสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำนิ่งในอุณหภูมิอุ่นหากเรานำมาปล่อยมั่วๆในแม่น้ำอาจจะทำให้น้องไม่รอดได้เนื่องจากมีสภาพน้ำที่ไหลเชี่ยวและอุณหภูมิที่ต่ำเกินกว่าที่น้องจะอยู่ได้นั่นเอง ฉะนั้นปล่อยให้น้องอยู่ในบ่อเลี้ยงอะดีแล้ว ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ